คุณไพศาลพืชมงคลโพสต์เมื่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่างลงพรรคที่มีความชอบธรรมที่จะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีก่อนเพื่อนก็คือพรรคที่เสียงข้างมากที่สุดคือพรรคประชาชนแต่พรรคประชาชนไม่มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตามที่ได้เสนอชื่อไว้ก่อนดังนั้นจึงมีสิทธิเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีท่านอื่นเป็นนายกรัฐมนตรีได้ในกรณีนี้พรรคประชาชนอาจจะเสนอชื่อของนายพีรพันธ์เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้และถ้าเป็นเช่นนี้นายพีรพันธ์จะได้รับเลือกด้วยคะแนนเสียงข้างมากเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดในขณะที่ปัญหาในระบบคือพรรคเพื่อไทยต้องการเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปแล้วจะว่ากันอย่างไร
พ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านพร้อมนะครับ ครับงั้นขออนุญาตแถลงข่าวในนามของหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับ เอ่อ ก่อนเริ่มนะครับสืบเนื่องจากเมื่อสักครู่ทางพรรคภูมิใจไทยนะครับได้ออกมาแถลงข่าวแสดงจุดยืนนะครับที่พร้อมจะสนับสนุนให้พรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอ ผู้ใดนะครับเป็นดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับดังนั้นเนื้อหาสาระในการแถลงข่าวในนามของพรรคประชาชนต่อจากนี้ก็จะยืนบนพื้นฐานข้อเท็จจริงนะครับที่เราทราบจากข้อเนื้อหาสาระล่าสุดนะครับ วันนี้ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนครับ ต่อการเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวันพรุ่งนี้ ผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนครับขออนุญาตยืนยันอุดมการณ์ยืนยันทางการเมือง ของจุดยืนทางการเมืองของพรรคประชาชนว่าเรายังคงมั่นคงเหมือนเดิม ที่เราเคยให้ไว้ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน เมื่อหนึ่งปีที่แล้วครับรัฐสภามีการพิจารณาให้ความเห็นชอบ ต่อคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเราเคยได้สื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในฐานะอดีตพรรคก้าวไกล ว่าเราไม่เชื่อว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นจากการ ผสมผสานของพรรคการเมืองที่มีความเชื่อทางอุดมการณ์กันต่างขั้ว จะสามารถผลักดันนโยบาย ที่เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ จากการประเมินการทำงานของรัฐบาลที่ผ่านมาตลอดหนึ่งปีครับ ทั้งในเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันรวมถึงการยกระดับประชาธิปไตย พวกเรายังคงยืนยันคำเดิม แม้วันนี้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนคนแต่จากข่าวที่ปรากฏ พรรคร่วม รัฐบาลชุดเดิมมีความประสงค์จะเดินหน้าเป็นรัฐบาลต่อ โดยการเสนอชื่อคุณชัยเกษมนิติสิริ ตัวแทนของพรรคเพื่อไทย ที่มีจำนวนสสมากที่สุดในบรรดาพรรคร่วมรัฐบาล มาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนคุณเศรษฐาทวีสิน ดังนั้น พรรคประชาชนขอยืนยันว่า เราจะเดินหน้าทำหน้าที่ต่อในฐานะแกนนำพรรคฝ่ายค้านโดยไม่มีส่วนร่วมในการโหวตสนับสนุนคุณชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรี เนื่องจากเป็นหน้าที่ของพรรคร่วมรัฐบาลครับ ที่จะต้องร่วมกันเสนอชื่อ และคาดว่าจะได้มีการตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และแม้พรรคประชาชนจะไม่สามารถเสนอชื่อ บุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีในนามพรรคตนเองได้ แต่ผมมีความพร้อมที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในฐานะผู้นำ ฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ที่เราต้องการผลักดันในอีกหลายเรื่องครับที่ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชน แต่เรายังคงจะใช้กลไกในรัฐสภาอย่างเต็มที่เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงต่อจากนี้ ทางพรรคประชาชนขอยืนยันเช่นกันว่าถึงแม้เราเป็นพรรคฝ่ายค้านแต่เรายังมีอีกหลายภารกิจในการสร้างการเปลี่ยนแปลงระบบการเมืองในระบอบประชาธิปไตย มีอีกหลายวาระครับที่เราจำเป็นจะต้องผลักดันร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาล ตัวอย่างสำคัญของวาระดังกล่าว ซึ่งผมเชื่อว่าได้ถูกตอกย้ำในสังคม เห็นตรงกันแล้วในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นก็คือการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ เพื่อทบทวนขอบเขตอำนาจหน้าที่และโครงสร้างของ องค์กรอิสระ และรัฐธรรมนูญเพื่อทบทวนเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมให้เป็นเรื่องของความรับผิดรับชอบทางการเมืองให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินไม่ใช่กลุ่มคนไม่กี่คนมาเป็นผู้ตัดสิน เพื่อทบทวนเงื่อนไขของการยุบพรรคให้สอดคล้องเป็นไปตามหลักสากล ซึ่งสามารถดำเนินการได้คู่ขนานกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ดังนั้นหลังจากนี้ครับทางพรรคประชาชนเราจะเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับประเด็นดังกล่าวผ่านกลไกของรัฐสภา และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า รัฐบาลและนายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับเราในภารกิจดังกล่าว เพื่อทวงคืนอำนาจสูงสุดที่เป็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ ก็สำหรับการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการขอจบแต่เพียงเท่านี้ขออนุญาต ให้ทางพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนได้ซักถามครับ ผมคิดว่าไม่มีแน่นอนครับมั่นใจว่าไม่มีแสดงออกได้จากตัวเลขของเพื่อนๆสสที่ย้ายมาร่วมพรรคประชาชนนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวไม่น่าเกิดขึ้นครับ เรื่องนี้จริงๆเป็นเรื่องของเอ่อทางพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลที่จะได้หารือกันนะครับในส่วนของพรรคประชาชนที่ปัจจุบันได้ผมได้แถลงจุดยืนไปแล้วว่าเราจะขอทำหน้าที่ในฐานะพรรคแกนนำฝ่ายค้านต่อก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของเราที่จะไปสามารถให้ความคิดเห็นในส่วนนั้นได้ครับ เรื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทางพรรคร่วมรัฐบาลน่าจะต้องไปหารือกันแล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้ไม่ว่าจะมีการเสนอชื่อใครนะครับจากฝั่งของพรรคเพื่อไทยผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่พรรคร่วมรัฐบาลได้พิจารณามาอย่างดีแล้วครับ เอ่อในส่วนนี้ผมเองก็ตามข้อเท็จจริงผมยังไม่ได้รับรายงานนะครับ ถ้าเป็นวาระร่วมกันอย่างเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็การแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญรวมถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับในการแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาผมคิดว่าพรรคประชาชนพร้อมทำงานร่วมกับทุกฝ่ายครับ เอ่อเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญน่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับก็อาจจะเป็นคนละเรื่องเดียวกันเพราะนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าไม่น่าเป็นเงื่อนไขทางการเมืองในการร่วมมือกับฝ่ายรัฐบาลในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็กฎหมายที่เกี่ยวข้อง นะครับ ผมคิดว่าคำแถลงของคุณอนุทินน่าจะหมายถึงว่าการจับมือเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับไม่น่าเกี่ยวข้องกับประเด็นวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะต้องเข้าร่วมประชุมครับ ครับผมคิดว่าสิ่งที่ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยมากที่สุดก็คือเสถียรภาพทางการเมืองนะครับเพราะว่าจากที่เราเห็นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้มีการ ใช้อำนาจทางฝั่ง นิติฝั่งตุลาการนะครับในการที่จะ ทำให้เกิดผลกระทบทั้งในฝ่ายของนิติบัญญัติเองนะครับจากการที่พรรคก้าวไกลถูกยุบแล้วก็ในฝั่งของฝ่ายบริหารเองที่คุณเศรษฐาทวีสินนะครับถูก พิจารณาให้พ้นจากตำแหน่งเพราะนั้นเรื่องนี้สิ่งที่ผมคิดว่าประชาชนกำลังมองหามากที่สุดนะครับก็คือเสถียรภาพทางการเมืองแล้วก็วันนี้จุดยืนของพรรคประชาชนเองก็คือเราต้องการออกมาพูดให้ชัดๆนะครับว่าวันนี้เรารู้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลอาจจะยังเป็นไปไม่ได้นะแต่ว่าเราก็ยังพร้อมที่จะหาวาระร่วมกันในการผลักดันร่วมกันกับทุกฝ่ายนะครับอย่างเช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับก็เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ครับงั้นคำถามน่าจะมีเท่านี้นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ครับผมคิดว่าเมื่อกี้จุดยืนได้ที่ได้แถลงไปก็คือเป็นหน้าที่ของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับที่เขาจะต้องไปรวมเสียงในการสนับสนุนนายกรัฐมนตรีในส่วนของพรรคประชาชนเองวันนี้ผมคิดว่าจุดยืนค่อนข้างชัดว่าเราขอทำหน้าที่ในฐานะ พรรคแกนนำฝ่ายค้านนะเพราะนั้นหน้าที่ในการรวมเสียงสนับสนุนควรจะต้องเป็นหน้าที่ของฝั่งรัฐบาลครับ เรื่องของการ โหวตอย่างไรนะครับจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่เรากำลังจะหารือกันในที่ประชุมสสเย็นนี้นะครับเพราะผมเข้าใจว่าวันนี้น่าจะมีตัวแทนจากอีกหลายพรรคนะครับทั้งในฝั่งของรัฐบาลเองเนี่ยที่อาจจะออกมาให้ข่าวหรือการมีมีการเคลื่อนไหวอยู่ดังนั้นขอพวกเราประเมินสถานการณ์กันอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เย็นนี้ยังไงได้ข้อสรุปก่อนที่จะเข้าสู่การประชุมสภาพรุ่งนี้แน่นอนครับ ครับงั้นประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ